ปี1999อากิสถาน อากิสถาน ฟาร่า พี่ ตื่นแล้ว
Hadir, is that you?
ฮาเดียนั่นนายเหรอ ใช่ผมเองครับผมฮาเดียเอง ที่โดนงัด อ้าวไอ อะไรลูก ฮาเดีย
How long have you been in solitary?
พี่อยู่ในนั้นโดนทรมานนานแค่ไหนละ
You look sick.
10 วัน
No food or water.
พี่ดูป่วยนะ
It's okay.
มันไม่มีอาหารน่ะ
I can take it.
พี่สาว
Why have they put us together like this?
ไม่เป็นไร พอทน ได้
They're using you to get to me.
จะทำอะไร
They would have to kill me first.
มันจะใช้นายเพื่อเข้าหา
No.
ฉัน
I need you alive.
ไม่มันจะฆ่าพี่
Look.
มันต้องการให้นายอยู่รอด พี่
I stole a key.
กูขโมย
To what?
We will find
กุญแจมากุญแจหาอะไรวะเนี่ย
Here, take it.
โอเคเราจะได้รู้กันเฮ้ยเอาแล้วโยนมาทำไมเอาทิกไปปึ๊บ เอา
Got it.
ได้ละ
Hide it.
ดี
General
เอาไปซ่อนเอาไป
He knows about the messages.
ซ่อน
Does he know that you are Karim?
เดี๋ยวนะ ไอ้เจ้าบัคล้อมาละ อย่าให้มันจับได้ You see we see but how to hide that shit
Oh, look. Family reunion. How nice.
ครอบครัวสุขสันต์
You want this to stop, you tell me the truth.
ดีเหมือนกัน เอ้ย
Отведете его на склад.
มันจะไม่หยุด
Make him talk.
บอกความจริงมา
This one's all mine.
ความจริงอะไรวะอยู่ในหัวมึงอะ นี่ของฉัน
Ready.
ประตู อ๋อเฮ้ยมันจับฮาเดีย ไม่ เอามือสกปรกแกเอาไป กูจะฆ่า
I hope you had a nice visit with your brother.
มึง ไหนครับ
Might never see him again.
จะเป็นวันที่ดี ของน้องชายไอ้แกนะ
Shut up and go in the corner.
หุบปากซะแล้วไปตรงมุมถ้ากูไม่ไป ไปก็ได้ไปก็ได้ เฮ้ยจะข่มขืนเลย จะทำอะไรเนี่ย
Do not face me, Farah.
อย่ามองหน้าฉันฟาร่า มองตีนก็ได้ หน้า มันก็แพง
Any plans you have to escape, you will soon forget.
มีแผนจะหนีไหม
Face me now.
มองหน้าฉันซะ มึงบอกไว้ห้ามมองตอนนี้มึงสั่งให้มองไม่มองก็ได้ ลากคุยเลยฮะเพชรหน้า
It's hotter than hell in this shithole country. You must be so thirsty.
ประเทศนี้มันก็ไว้อย่างนี้แหละ วนซ้ำ หรือไหม
Want some?
ไม่รับของจากศัตรู หรือต้องเอา อ่ะให้กูเอาไป
None left.
ไม่เหลือละ ดูมันทำ
Let's get you some water.
ไปเอาน้ำเถอะ
Very.
มาน้ำกัน ตู้ เปิดประตูมาแล้วตามฉันมาต้องตามสินะ
Follow me.
ไม่ตามไม่ก็ไม่ให้กูไป ไป
In there.
ในนั้นมันจะมีน้ำได้ไงวะ เฮ้ย
The chair, Farah.
เก้าอี้ฟาร่า กูนั่งก็ได้ ตามทุกอย่างเลย คิด
There will be no escape, Farah.
ว่าฉัน เป็นหมาเหรอ
No one is coming to your rescue.
ไม่ใช่นะจ๊ะ
I'm in control here, and I can make your life much, much easier.
ฉันสามารถควบคุมเธอ ควบคุมชีวิตเธอ
Now,
นะ
tell me about Commander Karim and the failed message.
บอกมาซะว่า Commander คาริมคือใคร Go fuck yourself I am Karim Karim is dead
Answer me.
หลอกแม่ง
Karim is dead.
คาริมตายแล้ว
Stop protecting him. Protect yourself.
อย่าปกป้องเขา
I've been patient,
ปกป้องตัวเองดีกว่า
no more.
กูสืบมาแล้วอ้าวสืบมาแล้วมึงไม่รู้ด้วยนะ
Stay awake and you might see your brother one last time. He's gonna give you a drink.
อยู่นิ่งๆนะ
Try to breathe.
แล้วเธอจะได้เห็นน้องชายเธอ เฮ้ยอะไรวะ หลบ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  หลบ ปีบ
Ah, that's it.
หลบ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 น้ำก่อน บีบ
There you go.
นั่นแหละดีมาก ทรมานกู
Breathe, Farah. You can do it.
หายใจฟาร่าหายใจสามารถทำได้หลบน้ำหลบน้ำ อุ้ย แตก แตกอีกป่ะน่ะ
I thought you wanted to see your brother.
อุ้ยยัง มึงคิดว่านายเธออยากเห็นน้องชายนะ
Toughen up. Again!
มาจับแม่งอีกครั้งอีกรอบเดี๋ยวยังไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวบีบก่อนบีบก่อนบีบก่อน โอชิปอ่ะ เออไม่เห็นน้ำไม่เห็นน้ำไม่เห็นน้ำนั่นแหละดีมากอย่างนั้นแหละ
Nice. You're pretty good at this.
เฮ้ยเฮ้ยสะบัด หน้า
Move your head, Farah.
สะบัดหน้าสะบัดหน้าหนี
Breathe. Good.
เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้เดี๋ยว
That's enough for now.
หายใจดี โอ้โหสะบัดหน้าขนาดนี้ไม่เอา
So strong, Farah. Keep it up and you will see Kadir.
แข็งแกร่ง มากฟาร่า
One more time.
น่ะถาม อีก
Who is Karim?
เดี๋ยวกูจะถามอีกรอบ ใครคือคาริม
Go fuck yourself.
ด่ามันเลย
Watch your mouth.
Go fuck yourself
Доводи!
ทำตัวดีๆหน่อย
I found one of your sisters.
I said nothing, Farah. It's okay, Azadeh.
จับพี่น้องร่วมสาบาน
Quiet. Her life is in your hands now, Farah.
ได้
Stay awake, she lives. Pass out, she dies.
ชีวิตเธอ
Еще раз!
อยู่ในกำมือ ตอบมาดีๆไม่ งั้นเธอตายโอ้โหแล้วเฮ้ยหันไม่ได้
I'll make it tougher.
บีบ
Not that way, Farah!
ไม่ใช่ทางนั้นฟาร่า แต่กูจะไปทางนี้กูจะหลบน้ำ
You can't hold your breath forever.
ไม่สามารถ
Hold still.
กั้นหายใจได้ ตลอดหรอก
Get breath?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ
Damn, you're good.
เฮ้ยทำดีทำไม่ดีโอ้โดนอีกแล้ว
Let me make this perfectly clear.
สำลักน้ำ
I call the shots.
ไอ้ฉันบอก ดีๆอีกรอบ
I gave you a chance to save a life.
หนึ่ง
Now let me show you how to take one.
นี่คือโอกาสที่จะช่วย
She's harmless.
พี่น้อง อย่า เอาวะ
Уберите это. See what you made me do.
เก็บกวาดศพซะ แม่งทุบกูแล้ว โอ้ดาบครับ ล็อก ข้าว
You must be hungry.
น่าจะหิวนะฟาร่า
Eat. Then we'll talk.
กินไหม มันก็ไม่ให้อ่ะ มันจะดี
Come on.
มา แล้วก็โยนทิ้ง
You think this is a game?
คิดว่านี่เป็นเกม เหรอ
Think you can beat me?
คิดว่านี่จะทำให้ฉันโกรธอ่ะ
Enough games! Your brother
ไม่มีเกม
took a key from me. Where is it?
น้องชาย แกเอา
Did you lose a key?
คีย์ของฉันไปเอากุญแจไป
One is missing, but we have
อยู่ไหน
What does the key open?
มันเป็นคีย์สำหรับอะไร
You think you're so smart? Karim.
คิดว่าฉลาดอะคาริม
Yes.
ใช่
I know. I've known all along.
รู้แล้ว รู้ต้องนานแล้ว
Now,
และตอนนี้
where is the key your brother
กุญแจนั่นอยู่ไหน กุญแจที่ขโมยไป What key What key
Go on.
ตีเนียนไป
What key?
กุญแจอะไร
The one you're hiding.
อันที่มึงซ่อนไว้ไง มึงรู้ แล้วมึงจะตีกูทำไมอ่ะเนี่ย
This country is a breeding ground for terrorists.
ประเทศชาตินี้ ประเทศ นี้
I am here to bring law and order to
มันมีแต่ผู้ก่อการร้าย
and no terrorist thief
แต่ฉันก็เป็นที่คนที่เอา กฎมา
will harm my country. I will protect Russia.
กฎ ฉันจะปกป้องรัสเซีย เอ้า เดี๋ยว บีบกูอีก เฮ้ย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  เงียบ อ้าว เฮ้ยเฮ้ย โดนแล้ววะ ตีมึง
Что, черт возьми, происходит?
เกิดอะไรขึ้น เราโดนโจมตี
Запереть их на складе и спалить его нахрен!
ฆ่าแม่งให้หมด อย่าให้เหลือ
You didn't save your people, Farah Karim. You killed them.
ฟาร่า ไม่ได้ช่วยคนฆ่าเขา
Bruce, not tight.
โอ้รูเซอร์ อ้าว เฮ้ย มันหลวมวะ สังงั้น มัดยังไงอะเนี่ย ไป โอ้โห โกรธใครมาพัน
I need a tool.
มันก็ไม่ควรจะเปิดออก นี่โทนี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยว
The spoon.
สปูน
Perfect.
ช้อน ดี เยี่ยม จัด
Nice little shiv.
งัด
Yes.
นั่นแหละ ไป ในเวลาหนี ทำยังไง ทำยังไงจะออกจากที่นี่ได้ โอเค อันนี้งัดอีกรอบ บางทีคุกมันก็ขังนักโทษโหดๆไว้มันก็ควรจะสร้างให้แบบ
Good. Rocks.
มัน เดี๋ยว O Q M R เรียบร้อ ย
Yes, it worked.
ใช้ได้ ซ่อมตบอ่ะ มีอะไรมั้ยไม่มีมั้ง ไปดีกว่า โอ้เก้าอี้ มาทำอะไร
I can use this to climb.
ตรงนี้เคลียร์ละไม่มีอะไรมีแน่ๆ เดี๋ยวอุ้ยเอ้าพอดี พอดีเลย ระเบิดครั้งนั้น ทำให้ฉันได้ปีนท่อหนี ปุ๊บ โอเคคาน หนูเพียบ อยู่ข้างบน
Это еще что? Какое-то движение.
เกิดอะไรขึ้น
Крысы.
บางอย่างเคลื่อนไหวอ้าวเคลื่อนไหว <laughs> ทุยเคลื่อนไหวนั่นจะเป็นหนูมั้งหนูอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห เดี๋ยว ตีมันได้ปะ มีแค่ช้อนนะ มีแค่ช้อนนะ เดี๋ยวเรามีแค่ช้อนกูทำอะไรได้มันเนี่ย โอ้โหแล้วไอ้นี่คนนึง ดูสิได้ปะวะเทคดาวได้ปะ
Я пытаюсь!
เฮ้ย เห็นปะ ไม่น่าเห็นไม่น่าเห็น ไม่น่าเห็นกูเนียนกูเนียน เนียน จิ้มจิ้มแม่งเข้าให้เออโอ้โห หนักกว่าจอห์นวิกก็มึงละเอาซ่อมเทคดาวเนี่ย ไปปืนพกมาละ ถือปืนมันถือไม่เป็นเลยวะถือมือเดียวได้ไหม เออถือสองมือถือสองมือ เอา จัดไปหนึ่งนัด ล่วง เห็นด้านหน้ามีแค่ตัวเดียวห้องเราวะ กดไป โอ้นี่น่าจะเป็น น้ำช่างมันช่างมัน เคลียร์ปะ
I'm coming, sisters.
มาแล้ว น้องๆทั้งหลาย โอเคไปกัน ไม่มีฟาร่า
Farah, over here, sisters. You escaped. I knew she would.
น้อง น้อง ฉัน
The guards left. What's happening?
เกิดอะไรขึ้น เปิด
Thank you, sister.
กัน
Farah, come. The guns are here.
ฟาร่าปืนอยู่นี่ปืนอะไรวะ โอ้โหกุญแจเปิดตู้ปืนขอบคุณมากค่ะเดีย
Thanks, Hadir. Barkov kill Azadeh down there.
เอาหยิบ
Yes,
ขอ
let's kill him.
นัด โอเค
Guards are coming back. Quickly.
เฮ้ยกาดกัน มา
We'll ambush them. How?
Point and shoot until they fall, like we said.
เล็งแล้วก็ยิงเหมือนที่เราเคยฝึกไง ยิงก่อนยิงเปิดให้โอ้โหมึงยิงเปิดกันไหมเปิด
Well done, sisters! Barkov locked the others in the warehouse.
ไปยิง ไปดัน
Let's get there before they're all dead.
Okay, yes,
ต่อไป
Karim.
ตายไหม ตายหมด มีทางอยู่ รีโหลด โอ้โห
Kill them all!
ฆ่ามัน ต้องบอกกูรู้ตอนเนี้ย
Work,
งัด
You are very brave.
งัด
So on you, sister.
งัด
We are trying. Thank you, Karim.
ขอบคุณคาริม อย่าออกไปตายดิเฮ้ย เฮ้ยขวา ล่วง งัดไว้ก่อนงัดไว้ก่อนงัดไว้ก่อน เอาละเฮ้ย scope เอา scope ไว้ก่อนมาล่าลิงไม่ก็ถนัดมี scope อุ่นใจ เอา scope นี่ โอเค scope ไงมา นี่แหละ เดินเข้ามาเดินมารับลูกปืนเดิน อย่าระเบิดไม่ดี อย่าโยนสวย โหลดกัน เหมือนเปลี่ยนแม็กไม่เป็นเลยนะ ชัดเลย ยังไม่โปรยังไม่โปร10 ปีก่อนนะ
Helicopter!
อ๋อ
Barkov!
บาคอฟ
What do you
อีบาคอฟ
Spineless dog! Let's free the others from the warehouse before it's too late. On me, sisters!
ต้องไปที่ warehouse ก่อนที่มันจะสายเกินไป โอเคมันจับฮาเดียไปที่ warehouse น่าจะจับไปเห็นมันพูดอยู่นู่น อุ้ย
Look, top of the tower! It's a sniper! He's protecting the warehouse!
tower มี sniper
That's where the prisoners are!
นั่นเป็น ทางเป็น warehouse
Let's get there! Follow Karim!
Go!
ตามคาริมไป กูก็ยิงกับ sniper ไม่ได้เดี๋ยว
Aim for it!
เล็งและยิงจำไว้เล็งและยิง ระเบิด อย่าเอาหลีกนี้ก่อน หลีกนี้ก่อน เสียงระเบิด
Open fire! Take them down!
มีไหม โอ้โหงัดกันวะ ฝั่งขวาก็ออกขวา ออกขวาน่าจะได้ อุ้ยโดน โหลด
I see them!
เอา เอา จัดไป เมาส์กันจะให้ยิงง่าย เมาส์ปืนหน่อย reload ค่อยๆซัด <laughs> ค่อยๆ reload ผมกดไว้ โอ้โหถ้ารถหุ้มเกาะวะไม่ทะลุ ค่อยๆดัน ค่อยดันค่อยดัน ทางเวทยิง ก็ยิงอยู่ ระเบิดแล้ว ระเบิดลบ หัวเพื่อนลบมีรอยอ่ะน้องสาว สามศพ ตายเปล่า ตาย ไม่เคลียร์มี sniper นี่หว่า ลองโดนลองโดน sniper sniper
He's up there! I see them!
อุ้ย RPG ถอย ถอยหัว sniper เนาะ ไม่ได้หรอ ยิงยากยิงยาก มุมมันดีกว่า PG ไปรัดไปรัด ขวาไป เคลียร์ปีกขวาค่อยๆรัด sniper ไม่น่าจะเห็นนะ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ ดันเฮ้ย ซ้ายซ้ายยิง sniper มองไม่เห็นวะได้อยู่ได้อยู่มุมนี้ได้อยู่ เคลียร์ปะ เคลียร์ วิ่งระเบิด ไปดัน หลังกดหลังหินโอ้โหโดน sniper ยิงจบเลยกู ระเบิด ค่อยเดิน เฮ้ยเฮ้ย พก ตาย ทหาร คุ้มกันด้วย คุ้มกันอยู่ อุ้ย sniper reload รอเลย คุ้มกันหน่อย ไปศัตรู เดี๋ยวกูกลัว sniper ระเบิด โอ้โห อุ้ย อุ้ยนานกดจะกดนอนไม่ได้กดเมาส์ โอ้โหจะกดเมาส์ไปกดเมาส์กันเลย เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ก่อนอุ้ย ลืมเลย สไลด์
I see them.
sniper ระเบิด ค่อยค่อยค่อยดันค่อยดัน ยิงไม่ได้รถไม่เกาะ ไหนมันยิงแล้วมันยิงแล้วยิงแล้วมันยิง โอ้ยค่อยๆค่อยๆนอนหลบนอนหลบ โหลดปืนรอ
We have to stop the rocket!
จะให้มันยิงจรวดมาได้ขอ sniper ไม่ดันไม่ดัน
I see them!
เห็นแล้วเห็นแล้วไหนวะ โอ้โหเห็นแต่กูไม่เห็นฮัลโหล โรเบิร์ตเอฟแคนเนดีใครว่าลีออนอะ ไม่มี cover โอ้โหแล้วเกิดตรงนี้สุดยอดสุดยอดคอพิตี้ ค่อยๆค่อยๆอย่าเอาหน้าไปงัด
Enemy behind the barrier! South!
ประตูอยู่ที่กำบัง นี่มันมีซ้ายคนหนึ่งอะ นี่ไงนี่ไง เอาหัวกัน มีหลังอยู่ ยิงยังไงวะ
The warehouse!
โหลด
They're moving!
The sniper is holding us back!
sniper มันยึด position เฮ้ยไว้
There they are!
อีกตัวโอ้โหโดนอีกแล้ว การหมวกสามพับจีนี่มา ตายเช็ค
He's out of cover!
วิ่ง วิ่งโดนซ้ายยิง ปีกซ้ายไม่ตายอ่ะตายละตายตายหมดตายหมด โอ้โหก็จะผ่านได้ ตามศพแม่ง เจอแวว นี่วะ อุ้ยตัวบนข้างบน
Up there! Sniper on the enemy by the take him out!
ยังค่อยเมาส์ รอยิง ต้องยิงละ
Sniper down! Good kill!
sniper แตก โอ้ย อุ้ยโดนฟาด โอ้โห หยุด ทิ้งปืน จะยิงได้ปลด ใครมาวะ Commander คาริมคือใคร ฉันเอง เราได้ข้อความคือแล้ว
Lieutenant John Price.
ของกัปตันไพรซ์
In there. Straight ahead.
อยู่ในนั้น
Stay close.
เราจะไปช่วยเหลือทีมคุณ
Right, let's go, boys.
อยู่หลังผมไว้ SAS จัดหมดไปละเคลียร์ ดันไป
Hadir!
ฮันเดีย
This is the gas tank.
ไม่ได้
And the prisoners!
เฮ้ยเดี๋ยวที่โฟ
Stay back. Go.
ลงไป โอ้โห โอ้โห กวาด SAS กวาดหมด เสียละ
The sprinklers. Get that door open.
เปิด
It's locked!
มันล็อก ไอ้นี่ อุ้ย
Hadir!
ดันดัน เออ อาเดียนอาเดีย
Hadir,
พี่สาว
it's okay.
พี่ โอเค อาเดียตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ใช่ พวกเราทำได้ คุณทำได้
Catch your breath. Collect survivors and supplies.
พยายามสูดหายใจ เอา supply เอาอาหาร เอา supply ไป
Bravo 6 to Cobalt 4, confirming station
Bravo 6 ติดต่อ Bravo 4
Rog.
เราจะไปในอีก10 นาที
Hurry now.
รอช
Barkov's gonna come and claim his dead.
เร็วๆเข้า เดี๋ยวไอ้บาคารอฟจะมาเอา คืน
He's gonna make you pay for this.
We will make them
เราจะให้มันจ่าย
My men have cleared the road to the north.
เราจะทำ
Thank you.
ขอบคุณ
The revolution begins now, sister.
The war
ตอนนี้การล้างแค้นได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่ ตอนนี้สงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว สงคราม
Stay on it.
ไม่ชอบคำนี้เลยกัปตันไพเขาว่าสงคราม
Bravo 6, wheels up.
Bravo 6 เรากำลังขึ้นไป เป็นครั้งแรกที่กัปตันไพรซ์ได้เจอกับคาริม Commander คาริม
時計の針をずっと眺めて一緒に人生歩み進めていきたいな、行きたいなね。僕たち一緒にいようね。これからも愛しています。だからこれからも愛してほしい。僕が宝物に送る愛の言葉、君へと捧げる愛の歌。